สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอา เป็นยังไงสัมภาษณ์
ก็ลงเลย
ลงเลย เสร็จแล้วเหรอลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ มีแถมให้ด้วย เป็นไง ดีต่อใจไหม พุงยุบหรือยัง โอ้ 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 มันยุบหรือยัง มันยุบหรือยัง ฮะ